ทุกคนค่ะนี่หอยโข่งค่ะนะคะ นี่เขาล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเปลือกออกแล้วนะคะนี่ค่ะ เนาะ แล้วเขาก็จะมาเอาปากออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆพร้อมแกงนะคะ นี่นะคะ ทุกคน มีไข่ด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่หอยโข่งนะจ๊ะนี่ นี่เขากำลังหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อเก็บไว้แกงนะคะนี่ นี่ เขากำลังจะเอาปากออกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เอาปากที่ติดอยู่ใน เนื้อนี่ออกนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บไว้แกงจ้านี่มีไข่ด้วยนะทุกคน ไข่นะ นี่ไข่นะเนี่ยไข่ เนี่ยไข่หอยโข่ง สีส้มๆมันเนี่ยไข่ค่ะทุกคน นะจ๊ะ นะเอาปากออกเอาปากออกแล้วก็พร้อมแกงจ้าเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่จ้าหอยโข่งนะจ๊ะทุกคน มาดูตัวเขาอ่ะเนี่ย ตัวเขาเป็นอย่างเงี้ยอันนี้มีไข่ด้วยนี่ นี่ นี่อันนี้มีไข่ด้วยนี่อันนี้ไข่ นี่ค่ะหอยโข่งนะคะ นะเขา เอาออกมาจากตัวแล้วนะ คะ ก็ เขาก็ล้างสะอาดเสร็จ แล้วก็มาเอาปากออกนะคะนี่ค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อจะไว้แกงจ้า นี่ค่ะ หอยโข่งจ้ะอยากกินไหมมีไข่ด้วยไข่ออกส้มๆนะคะทุกคนนี่ นี่ เขาหั่นเป็นชิ้นนี่เขาไข่เขาออกส้มๆนะไข่หอยโข่งจ้า น่ากินไหมน่ากินไหม